พลังเข่ากรงเล็บเฮ้ยตวัดขึ้น ชึบชึบชึบเดี๋ยวดูรัศมีการจิ้มนะเพื่อน โอ้โห โอ้โหกรงเล็บสังหารใจแอน อุ้ยอุ้ย combo อย่างรวดเร็วแล้วสุดโหดนะผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Stickman Legacy Giant War สงครามเจ้าไม้ขีดตัวใหญ่ยักษ์กันในตอนที่ ห้า กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนี่ เราก็ได้ลองเล่นเจ้า Giant หอกสายฟ้าตัวโล่ตัวนี้ไปแล้วนะ เห็นมีน้องๆบอกว่าเจ้าตัวนี้น่าจะเป็น skin ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในเกม Stick War Legacy และนี่ก็น่าจะเป็นเจ้าสเปียตันที่ใส่ skin แล้วใช่ไหมสำหรับในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยนะ นี่เจ้าใจแอนยักษ์ กรงเล็บเพลิงลาวานะครับผม ราคา สองพัน เพชร เจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะมีหน้าตาที่ดุดันเอาเรื่องกันเลยทีเดียว อยากจะเห็นพลังของเจ้านี่แหละนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนี่ อยากฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คนละนิดนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาติในการเข้าต่อสู้อย่างสุดโหดในวันนี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมพร้อมที่จะรับชมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะปลดล็อกไปเลยเพื่อนอย่าพลังกรงเล็บอืมวิ่งเข้าไปเสียบตีลังกาด้วยดอนที่ห้าขีดหนึ่งมาพลังเสียบวิ่โจมตีแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วย โช โช เออตวัดตายหมดน่ากลัวกันเลยนะเนี่ยมา combo กรงเล็บโอ้โหโอ้โหดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งอย่าอย่าโอ้โหตวัด เสียพะผมโคตรเป็น combo ผมตอนนี้ นี่เอ้ยโคตรเท่ นี่พลังกรงเล็บสังหารโอ้โหโอ้โห นี่ตายหมด อือ มีการจู่โจมที่รวดเร็วว่องไวแม่แล้วก็เป็น combo ขนาดนี้เลยนะพลังกรงเล็บสังหารโจโจโอ้ยมา skill ที่หนึ่งอย่าอุ้ยกระโดดกรงเล็บปักพื้นเฮ้ยมีความรุนแรงอยู่นะแต่ต้องอัปเกรดพลังให้มากกว่านี้ก่อนเออต่อไปก็ skill ที่สองอุ้ยพลังอะไรวะเนี่ยอือเสยขึ้นแล้วก็ตวัดพลังเข่าอือเสียบขึ้นก็ยังแรงนะแต่ก็ถ้าไม่อลังการเท่ากับการจู่โจมธรรมดาแบบนี้ โอ้โห เฮ้ยถ้าสู้กับตัวบอสตัวใหญ่นี่ไม่อยากจะคิด ว่ามันจะโหดขนาดไหน อุ้ยจู่โจมเคลื่อนที่ได้แบบว่าเฮ้ยเอาเรื่องสุดๆอืมผ่านแล้วเพื่อนโอ้โหได้เงินตั้งหมื่นหกนี่เปลี่ยนรองเท้าผมบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ คริอัปเกรดรองเท้าผมปั๊บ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 อือหือ max level แล้วก็อัพพลังนี่เจ้าสติ๊กแมนโหดขึ้นเยอะโอ้โห ต่อไปก็ด่านห้าขีดสองครับผม เจ้าใจแอนกรงเล็บพลัง combo โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายเกลี้ยง เราจู่โจมได้ทุกทิศทางครับผมหุยหุยอุ้ยโอ้โหพลังสะบัดแม่ถึงกับกระตุก <laughs> หลายๆคนนี่น่าจะถูกใจตัวนี้แน่นอนอุ้ยจิ้มปลิวหายไปเลยกรงเล็บสะบั้นพื้น ยังไม่ได้ลอง skill สามกันเลยนะ skill สามโอ้โห ตวัดแล้วก็ ตีลังกาครับผม นี่เข่า มาตวัดตีลังกา กระโดดทุบพื้น เรียกได้ว่าเป็น skill ที่แม่ใช้ยากนิดนึงนะเนี่ยเฮ้ยจึ๊บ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 โอ้ยแล้วก็ ตวัดหมดเอ้ย cooldown ค่อนข้างจะไว ชึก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 อืมโอ้โหโอ้โหไม่ค่อยจะโดนนี่โช ตวัด <laughs> แม่โดนยากโดนเย็นจิ้มแบบนี้ดีกว่าเพื่อน อืมแล้วก็ท่าพิเศษนี่ไว้ใช้กับพวกใจแอนได้ย่าโอ้โห เออชุบชึบ นี่ combo โอ้ยแห่งความตายครับผม อืมโหดที่สุดเออเอ้ย wave สุดท้ายกันแล้วนะมาเอ้ยนี่ผมโอ้โหตวัดตายเป็นกลุ่มจิ้มพื้นตายเกลี้ยงเฮ้ยเจ้าเวทอุ้ยเจอท่าสังหารยอดเยี่ยมสุดๆเราไปต่อที่ด่านห้าขีดสามกันต่อนะมาเลยจ้าโอ้ยได้สู้ในแบบ ดินแดนป่าเถื่อนชึกตัวนี้อาจจะเล่นยากนิดหน่อยเพราะว่าการจู่โจมแม่จะไม่อยู่นิ่งกับที่เป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเฮ้ยโหดแล้วก็เล่นยากนิดนึงเฮ้ยบรึม ตายเกลี้ยงพลังเข่าอุ้ยไม่โดนนะผม นี่คนที่ชอบการจู่โจมอย่างรวดเร็วว่องไวนี่ถูกใจตัวนี้แน่นอนนะผม อ่าอือบึ้มเข้าไปเราใกล้จะเจอเจ้าบอสกันแล้วนะอ่าความสะใจกำลังจะเกิดขึ้นโอ้ยชึบชึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห combo สุดโหดพลังกรงเล็บเออสะบั้นสามที มาอยากจะปิดฉากเจ้าพวกนี้กันละเพื่อนเรียบร้อยครับผมด่านบอสกันสักทีนะมาลุยกันเถอะไม่กลัวอยู่แล้วเพื่อน อือหือ combo เตรียมพร้อม นี่ตัวไหนก็มาฉันจะตวัดให้มันลงนรกให้หมดมากันเยอะๆเฮ้ยปั๊มพื้นตีลังกากรงเล็บอือหือแล้วก็อุ้ยโจโจ wave ที่สามปรากฏขึ้น มาชึบชึบแล้วก็ปิดฉาก ยังตายไม่หมดจึกจึกจึกอืมนี่ ตัวสุดท้ายปริวเจ้าใจแอนตัวนี้นี่แม่ตัวใหญ่แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีความว่องไวได้ขนาดนี้ โอ้ยโอ้โห ตวัดแป๊บเดียวนี่แม่เดินทางเร็วยิ่งกว่าการวิ่งอีกนะอืมจู่โจมนี่ถือว่าเป็นการเดินทางได้ด้วย <laughs> ย่นระยะเวลาเดินทางได้อย่างสุดยอดมาดิเออเออพลังตวัดกรงเล็บจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ตายหมดโอ้ยโคตรจุกคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสโอ้ยกระบองกระดูกปรากฏตัวเฮ้ยจึ๊กจึ๊กจึ๊กว้าแป๊บเดียวตายครับผมโอ้โห ตอนนี้ก็เก็บเงินได้มาอีกนิดหนึ่งมาอัปเกรดปีกครับผมนี่นิดหน่อยนะเพื่อนปราบต่อไปก็อัพเลเวล โอ้โหสบายครับผมลองเล่น Survival กันหน่อยสิมาโหมดการเอาชีวิตรอดของเจ้าใจแอนยักษ์ สบายอยู่แล้วเพื่อนโอ้ยโอ้ย นี่อึดขนาดไหนก็ผ่านพ้นไปได้ครับผม แล้วก็ด้วยเลเวลที่อัพมาขนาดนี้เอ้ยอยากจะเจอเจ้าแม่พวกบอสใจแอนล้วนๆแล้วนะตวัดอย่างสุดโหดครับผม เออมาดิมาดิอื้อหือสองตวัดรู้เรื่องพลังกระโดดสังหารโอ้ยใจเย็นเพื่อนนี่เข่าตวัดแม่ท่าหากินของเจ้านี่อืมเป็นการปั๊มลงพื้นนะผม แม่ส่วนท่าอื่นรัศมีอาจจะไม่กว้างมากครับผมก็ไม่เป็นไรนะเอ้ยมีระยะการโจมตีที่ทดแทนกันได้ครับผมจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอ้ยท่าจิ้มนี่โคตรไกลครับผมดูสิ อืม เดี๋ยวดูรัศมีการจิ้มนะเพื่อนโอ้โหโอ้โห มาไกลสุดๆจึ๊บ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 อืม เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดวิ เออเออ มาจะเก็บเงินได้เยอะขนาดไหนครับผม เฮ้ย เรียบร้อยได้มานิดหนึ่งมาลองสู้กับเจ้าโหมดบอสกันเลยดีกว่านะปกติจะได้ประมาณสี่เวฟมาละจ้าสู้กับเจ้าโอ้โห อาวุธคู่ครับผมตีลังกาตวัดอือเข่ากงเล็บอืมตายซะพลังเข่ากงเล็บเฮ้ยตวัดขึ้นชึบชึบชึบกระโดดปั๊มพื้นกงเล็บสังหารใจแอนโอ้ยโอ้ยคอมโบอย่างรวดเร็วแล้วสุดโหดนะผมเฮ้ย มาเลยจ้าอือหือจะสังหารให้สิ้น นี่ผมโอ้โหโอ้โห เป็นการจู่โจมแล้วก็หลบหลีกที่ตัวไหนก็ตามไม่ทันนะผม อืมตวัดจึ้ง ชึบชึบ เจอคอมโบเข้าไปหน่อยนี่หน้าสั่นนะผมอุ้ยชึบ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 กระโดดเสียพื้นจึ๊บจึ๊บจึ๊บพลังเข่ากงเล็บเออเหลือเลือดประมาณครึ่งหนึ่งสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเลือดยังแบบว่าไม่เยอะมากครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหดอยู่นะไอ้พวกนี้มันโหดอยู่นะ ว้ายจะตายเพื่อนอืมขอหนีก่อนเฮ้ยเราจะรอดหรือไม่ ว้า ฟื้นคืนชีพมาแล้วก็จัดการใช้กรงเล็บกันต่อจึ๊ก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 มาดิมาดิเออเออ เฮ้ยอีกนิดเดียวครับผมอุ้ยมันตายไปหนึ่งสู้ไม่ถอยเอ้ยว้าวได้แบบว่าผ้าคลุมใหม่ครับผมนี่เออ โอ้โห ผ้าคลุมอะไรก็ไม่รู้นะผ้าคลุมมันนี้อย่างนั้นเหรอ armor ห้าเปอร์เซ็นต์ขอดูตัวต่อไปกันหน่อยสิโอ้โห ตัวต่อไปนี่เฮ้ยนั่งดาบได้แล้วก็ว้าวโอ้ยมีพลังจิตเฮ้ยดาบอะไรวะเนี่ยอย่างเท่สุดๆแล้วก็ยังมีตัว สองพันห้าร้อย ใช้เขียวเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้าตัวนี้อือหือเท่ที่สุดกันเลยก็ว่าได้สำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะแม่เป็นดาบพลังเวทอะไรหรือพลังจิตอะไรก็ไม่รู้ใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะถ้ารู้ว่าชื่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเก็บเพชรเพิ่มก่อนนะยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ